โครงการสุขาดีมีความสุข โรงเรียนทรายทองราษฎร์อุทิศ ได้ปรับปรุงห้องน้ำตามเกณฑ์มาตรฐาน โครงการสุขาดีมีความสุข ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้แก่การรักษาความสะอาดของสุขภัณฑ์โถส้วม และอ่างล้างมือ เพิ่มมาตรฐานความปลอดภัยให้แก่ผู้ใช้บริการ ทั้งภายในและภายนอกห้องน้ำให้แห้งอยู่ตลอดเวลา ปรับปรุงซ่อมแซมอ่างล้างมือ กระจกห้องน้ำ และปรับปรุงพื้นบริเวณทางเดินหน้าห้องน้ำ เพื่อให้เกิดความปลอดภัยแก่ผู้ใช้บริการ มีระบบน้ำประปาและไฟฟ้าส่องสว่าง ให้เพียงพอและปลอดภัย จัดบรรยากาศหน้าห้องน้ำให้น่าใช้น่าอยู่และสวยงาม ตามบริบทของสถานศึกษา โดยเน้นการประหยัดแต่ได้ผลลัพธ์ที่สะอาดและน่าใช้ ตามมาตรการสุขาดีมีความสุข เพื่อขับเคลื่อนตามนโยบายกระทรวงศึกษาธิการ สุขาดีมีความสุข สะอาด สะดวก สบาย สุขลักษณะ และสวยงาม